สองนาทีกับข่าวดีๆ ที่แปดริ้ว วันนี้จะมาแนะนำกลุ่มริ้วทองอำเภอบ้านโพ ช่วงโควิดได้เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ได้นำต้นนนทรีป่า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแปดริ้ว มาทำ ECO Print ตามมาดูกันนะคะ
นัดกลุ่มริ้วทอง อำเภอบ้านโพธิ์ที่เรือนปู่เรียน เรือนไทยไม้สักสมัยรัชกาลที่ ห้า บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากนะคะ ขณะรอคุณจ๋าสมาชิกกลุ่มริ้วทอง เห็นอุปกรณ์ที่ทำ ECO Print มีผ้าต้นไม้ ดอกไม้ ที่คุ้นตา แต่เอ ECO Print มันคืออีหยังหว่า คุณจ๋ามาพอดีได้อธิบายให้ฟังว่า ECO Print คือเทคนิคการถ่ายโอนสีจากใบไม้ ลงบนผืนผ้า โดยผ่านกระบวนการรับและส่งสีจากสารธรรมชาติ เช่นสารส้ม น้ำส้มสายชู สนิม เป็นต้น ว่าแล้วคุณจ๋าก็สาธิตให้ดูทันทีนะคะ นำเสื้อที่ทำจากผ้าฝ้ายมาหนึ่งตัว แนะนำผ้าที่นำมาใช้ ควรทำมาจากเส้นใยธรรมชาติ สีจะติดดีกว่า เส้นใยสงเคราะห์นะคะจากนั้นก็นำไปแช่มอร์แดนซ์หรือว่าตัวจับสี มีส่วนผสมดังนี้ค่ะ น้ำส้มสายชู สารส้ม โซดาไบคาร์บอเนต ผงฟู น้ำ นำมาผสมเตรียมไว้ค่ะ นำเสื้อที่จะทำ ECO Print ไปแช่มอร์แดนซ์นานกว่า สาม ชั่วโมง แล้วนำมาบิดให้แห้ง ให้น้ำออกมากที่สุด จากนั้นก็เลือกใบไม้ เปลือกไม้ ดอกไม้ มาวางไว้ที่ชิ้นงาน เปลือกนนทรีป่า ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา จะให้สีน้ำตาลอมแดง ดอกฝ้ายคำให้สีเหลือง สบู่เลือดให้สีส้มอมแดง ใบหูกวางให้สีเหลืองอมเขียว พอตกแต่งเสร็จแล้วให้นำพลาสติกมารองด้านล่าง และระหว่างกลาง แล้วก็ม้วนให้แน่น แน่นอีก แน่นอีก แล้วก็นำเชือกมามัดหลายๆรอบเลยนะคะ จากนั้นนำไปนึ่ง สอง ชั่วโมง ความร้อนจะอยู่ที่ เก้าสิบ องศาเซลเซียส ทิ้งไว้ให้เย็น แกะเชือกและพลาสติกออกก็จะได้ชิ้นงานสวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณจ๋าเล่าให้ฟังว่าการทำ ECO Print กลุ่มริ้วทองทำมา
ความเป็นมาทำไมถึงสนใจ Eco Print นะคะ
สาม ปีแล้ว
ตอนช่วงที่เกิดเอ่อ
ช่วงโควิดทางกลุ่มพยายามหาความรู้เพิ่มเติม
โควิดระบาดอะนะคะทุกคนก็ต้องอยู่บ้านนะคะ
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดหาวิทยากรมาเพิ่มพูนทักษะให้กลุ่ม
แล้วก็ มีเวลาที่จะ ปลูกต้นไม้นะคะชมความงามรอบ
ปัจจุบันกลุ่มมีสมาชิกประมาณสามสิบ
ๆตัว
คน
ก็เห็นว่าต้นไม้ใบหญ้าแต่ละต้นเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์ของเขาเองทั้งสีทั้งกลิ่นทั้งรูปแบบ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแม่ค้าอาศัยอยู่ที่เคหะชุมชนอำเภอบ้านโพ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เมื่อทำแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กลุ่มประมาณเดือนละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ
พอดี ได้เข้าไปเอ่อชมในเว็บไซต์ของจังหวัดเนี่ยค่ะ
ปีหน้านี้ทางกลุ่มเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวเต็มที่
ก็ไปเจอกลุ่มหนึ่งชื่อกลุ่มริ้วทอง
ท่านจะเดินทางมาทางรถยนต์หรือรถไฟญี่ปุ่น
อำเภอบ้านโพธิ์ กลุ่มเนี้ยเขาได้รับการ
มาเที่ยวฉะเชิงเทรา เรามีสินค้าที่ระลึก
สนับสนุนจากอ่า
ทำจากผลิตภัณฑ์ผ้าอีโคพรินท์ที่นำต้นนนทรีป่าสัญลักษณ์ของแปดริ้ว
ศูนย์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพของจังหวัดชลบุรีนะคะเป็นศูนย์ฝึกอาชีพนะคะส่งวิทยากรมาทำเรื่องการ
มาเป็นจุดขายของผลิตภัณฑ์นะคะ
เป็นผ้าคลุมไหล่ เป็นเสื้อยืด เสื้อสูท เสื้อลำลอง เป็นกิโมโน มีหลากหลายมากเลยค่ะ ถ้าเรานับรับนักท่องเที่ยวญี่ปุ่น ปีหน้าเนี่ยนะคะ ถ้าญี่ปุ่นมากับรถไฟ แล้วก็จะออกแบบกิโมโนที่เป็นลาย eco print นะคะ แล้วก็เป็นกิโมโนไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว เซอร์ไพรส์ค่ะ
เซอร์ไพรส์จริงๆค่ะ และวันนี้ยังได้มีโอกาสพบคุณชุมพล สังคปรีชา เจ้าของเรือนปู่เรียนมาให้การต้อนรับ พร้อมด้วยน้องไข่มุกลูกสาวคนสวย เพิ่งคว้าตำแหน่ง Miss Tourism World Thailand สองพั พันยี่สิบสอง ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรามาเชิญชวนเที่ยวแปดริ้วอีกด้วยค่ะ
โควิดซาแล้วขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวแปดริ้วนะคะ We would like to welcome all tourists to spend the valuable time together.
วันนี้กลุ่มริ้วทองอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราเตรียมทำของที่ระลึกไว้รองรับนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเดินทางมาทางรถยนต์หรือว่ารถไฟ กลุ่มริ้วทองอำเภอบ้านโพจัดเต็มคาราเบล Jirada poonsawad ประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทรารายงานจากเรือนปู่เรียนค่ะ